ครับสวัสดีครับผมจิ๋วนะครับในพีโรจนดารานะครับว่าที่ผู้สมัครสกเขตภาษีเจริญของเรานะครับไทยสร้างไทยผู้หญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ครับวันนี้ผมมาในพื้นที่ในเขาเรียกว่า อะไรเดี๋ยวผมมาทำไมเดี๋ยวผมจะถามคนคนนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
พี่ชื่ออะไรครับ
ที่จรัญครับ
นามสกุล
ตาใจพองครับ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ตรงนี้เขาเรียกไอ้ ซอยเล็กฮะซอยพูนเล็กฮะ
แผนกล้องก็ดูอะไรไปเรื่อยนะฮะแล้วก็วันนี้ที่ พี่ชื่อเล่นชื่อพี่
ชื่อแขกฮะ
ชื่อพี่แขกนะครับใครรู้จักก็แขกพิษโลกฮะแขกพิษโลก ที่ให้ผมมาวันนี้ที่จะร้องเรียนแล้วก็อยากให้มาหน่วยงานมาซ่อมแซมมันคืออะไรไงฮะเล่าให้ผมฟังหน่อย
คือสะพานตรงนี้มันหักใช่ไหม
กล้องครับผม
มันก็ลำบากหน่อยใช่ไหมประชาชนก็ลำบาก
ครับ
ตรงนี้เมื่อมันหักก็จะใช้การไม่ได้ต่อไปอนาคตข้างหน้ามันจะเสียเยอะ
ลองพาไปดูนะฮะไหนลองพาไปดูนะฮะมันอย่างนี้เขาเรียกว่าหักเลยใช่ไหมฮะ
หักเลยฮะหักเลยฮะ
หักเลยฮะ
หักเลย
กล้องเดินตามมาดูด้วยนะฮะ โอ้มันลงมาอย่างนี้เลยนะมันวูบลงมาเลย
ลงไป
ทรุดลงไปมันแข็ง3 เมตรแค่นั้นเองตรงนี้
ครับผม
อันตรายสำหรับมอเตอร์ไซค์มาก
อันตรายมากเลยนะครับลงมาตรงนี้
แค่จุดนี้เนี่ย
ถึงตรงนี้นะฮะ
ครับเนี่ยจุดนี้
มันทรุดลงไปเลยนะฮะ
ทรุดลงเลย
ทีมงานลองดูระยะไกลนะลองกล้องลองไปแล้วดูระยะไกลว่ามันหล่นมายังไงนะครับ พี่แขก ระบุให้ชัดเจนอีกทีในสถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ตรงนี้เขาเรียกซอยพูนเล็กฮะบ้านผู้ใหญ่ชัยฮะ
ซอย แต่ถ้า ในเอกสารหนังสือก็จะบอกว่าเป็นบ้านของหน้าบ้านคือบ้านเลขที่เมื่อกี้นี้บ้านเลขที่
10/1ฮะ
10/1แขวงบางด้วนนะเขตภาษีเจริญนะครับโอเคเพราะเดี๋ยวต้องทำหนังสือออกไป กล้องครับเห็นไหมฮะมันทรุดลงมาเลย นะครับผม โอเคงั้นก็เดี๋ยวผมจิ๋วนะครับแล้วก็ทั้งทีมงานนะครับเราจะดำเนินการตรงนี้ประสานไปทางเขตนะครับเพื่อมาปรับปรุงแก้ไขให้เร็วที่สุดเลย
ครับผม
โอเคนะครับโอเคงั้นก็ผมจบรายงานเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ